One, two, three, come on!
Come on, come on. Come on, come on.
จิวเล่นโหมดอะไรอ่ะ
เก็บแรง
โอ้ตำรวจพับจีครับ
ว่าง
โอ้เจ๋งมากครับเวลาว่างของตำรวจพับจี แกอูชูศักดิ์โอ้กล้องชัดดีเลยครับ
โอ้ยเป็นนักข่าวเลย
เฮ้ยนี่เขาตอบใครวะ เว้ย
เออ
โอ้ยเป็นนักข่าว
เข้าไปอ่ะ
ต้องนานแล้วนะ โอ้แกอูโหดมากครับเล่นพับจีครับฟอบฟอบโอ้โหโดดเลย แกอูข้างน้องมิ้นเล่นพับจีอ่ะ เจอไหมข้างมิ้นอ่ะ อือหือ แก น้องมิ้นเลิกกับแฟนนะแกอู
ไม่ใช่
ไม่ใช่อะไร
ใครบอก
ดูเฟซบุ๊กไหม
มีเขาก็ทะเลาะกันอย่างเงี้ย
เขาโพสต์น่ะ
ทะเลาะกันตลอดเลย
อ๋อเขาโพสต์บอกว่าไง
ไม่รู้ไม่ดูไม่เห็นขึ้นว่ะ
อ๋อไม่ขึ้นอะไร
โอ้ที่สาม
เขาโพสต์บอกเขาสเปคลีมินโฮแล้วคุณเป็นลีมินโฮอะ
ไม่เป็น
ใช่ไหมพี่หมี
เอาละเว้ย
เออ เฟซบุ๊กคุณน่ะใช่ไหมถามเขาเรียกคนเนี่ย
เอาละเว้ย
น้องมิ้นโพสต์ลีมินโฮไหมสเปคแกอูเลยอะ คุณเป็นลีมินโฮอะผมไปเซลอยู่อะสเปคน้องมิ้นเลยน่ะ โอ้โหโอ้พับจีก็ฟุบฟุบโอ้โหสุดยอดเลย นี่เล่นหมดอะไรกู
เก็บแรงคลาสสิก
เก็บแรง
คลาสสิกอะ
กรุงเทพอะโอ้โหครับดูครับ เวลาว่าง ของไก่อูชูศักดิ์แสนฟอง ริวไม่เชื่อว่ะน้องมิ้น เลิกกับแฟนอ่ะถามเจ๊ไปนะเนาะ มิ้นเลิกกับแฟนเนาะ
อะไรวะเจ๊เงียบเลยไม่ใช่เหรอ
เงียบอะไรเอาถ้าน้องมิ้นเอาไก่อูเอาไหมเอา
เอาเลย
จริงเหรอ
เอาดิเดี๋ยว
เอาเลยเหรอ
เอาดิวะ
เอาเลยไหมเอาเลยเหรอ
จีบก่อนสิ
เออก็ต้องจีบดิกล้าจีบไหมเอา
อะไรจี
กูกล้าจีบไหมเอา สมมุติว่าน้องมิ้นเปิดบอกว่าจีบได้อย่างเงี้ยเดี๋ยวกล้าจีบไหม
ไม่รู้อ่ะ
ไม่รู้อะไร กล้าจีบไหมล่ะ
ไปม่อนเลยม่อนเลย กู จัดมานี่เอาทองมาเลย ไปม่อนเลย
เดี๋ยวกูต้องไปมั่นที่นี่นะลำลำปางนะ เมืองรถม้านะ
ม่อนม่อนที่แผนกก่อน
กินที่แผนกเลยเนาะ
อื
นี่นี่นี่ดูการเล่นครับโอ้โห เซียน โอ้โหตายเลยครับเก็บของอย่างเดียวเลยครับตอนนี้บบบบ <laughs> สุดยอดครับเก็บไว้เล่นกับใคร
ดำ คนเดียวเดียว
โอ้โห โชว์เดียวด้วยไม่มีพวกด้วย ไม่อยู่ใกล้ใครเลยไง
เก็บเดียว ไม่คนเดียว
อืม
แล้วถ้าสมมติว่าเขาให้ยอมจีบเนี่ยจะจีบเขาไหม
เออจีบไหมอ่ะ
ไม่รู้อ่ะไม่รู้
ทำไมไม่รู้อ่ะ
ดูทำไมอ่ะ
ไม่รู้เลย
ก็คือเขาโสดแล้วเขาเปิดโอกาสให้จีบแล้วอ่ะ
เออ
ไม่แน่ใจ
ดูเอาไหม
ไม่แน่ใจ
ก่อนเอาต้องจีบเขาก่อน
ฮะอะไรนะ
ก็จีบก่อนดิ
ไม่ให้อยู่ไม่เอา
อ้าวสมมติน้องมิ้นบอกว่าจีบได้เงี้ยไอ้วัวไงเออเอา
โสดแล้วจีบได้
เปิดโอกาสให้แกอูเงี้ยแกอูคิดว่าไง
ไม่รู้อ่ะ
มันเวลาคุยเนี่ยมันได้ไหม
คิดดูก่อนไม่แน่ใจ
ดูว่าไงหลอดเล็กได้แก
ไม่ได้ แต่ว่ามันคุยไม่ได้
เดี๋ยวน้องมิ้นบอกว่า
โสดแล้วนะ
เออสวยแล้วนะอย่างเงี้ย
ตอนเนี้ยจีบได้แล้ว
เอาไหม
ถ้าแรกจะไปจีบเขายังไง
เออจีบยังไงเอา
ไม่รู้เลย พูดกับคนเก่ง
เอาเดี๋ยวกูต้องทักไปดิทักไปเขาก็ต้องเหงาแหละเขาไม่มีแฟนอะตอนเนี้ยเอาจริงๆเดี๋ยววันจันทร์ถามเลยน้องมิ้นลาลางานไปเนี่ย เดี๋ยววันจันทร์ก็กลับมาแล้วเนี่ย อุ้ยโหจริงทำหน้าจริงจังเลย
จริง
แต่งเลยนะเอวเนาะถ้าครบเนาะคนนี้เนาะ
ไม่รู้อ่ะไม่แน่นอนหรอกชีวิตคนเรา
นี่ ยังไม่ได้คบกันเลยยังไม่แน่นอนหรอก
พูดไม่ได้ จริงๆอ่ะ
ยังไม่ได้คบกันเลย ยังไม่หมดครับ
มันไม่แน่นอน
เอาสมมติว่า เป็นแฟนกันมานานได้ไงอ๋อเดี๋ยวกูต้องแต่งกูต้องหาตังค์มาแต่งเขานะ ลูกเขามีพ่อมีแม่อะ กูต้องแต่งอ่ะอย่างนั้นก็ต้องแต่งอ่ะเอา เดี๋ยวกูจะพาเขาหนีเลยไงหนีไม่ได้
หนีแม่ง
เป็นตำรวจอะหนีก็โดนดิ
โดนหรอก
พ่อแม่เขาจะมาเอาเรื่องดิเดี๋ยวออกจากราชการอะ
ให้พี่แทนเป็นผู้ใหญ่เลยผู้จาน
เออเนี่ยให้สารวัตรไปเลย
อืม ตามแม่มาเลย
เอาเลยไหม
ซื้อทองมาห้าบาทปอ ต่อรองไปทอง
โอ้
เออมั่นในมั่นในกองกับแล้วเราไปแต่งที่บ้านเขาก็ได้
ห้าบาท เงิน
แต่งแบบบ้านๆนะแต่งแบบ
เงินเงินห้าแสนทองห้าบาท
เออ
ผมห้าแสนเลยพี่มันตูดเลย
โอ้โห
<laughs>
อูซื้อรถมาเขาเท่าไหร่อ่ะ
เออ
แสนห้าผมอะ
โอ้
เอากู้สหกรณ์นะตำรวจต้องกู้กู้ให้หมด
ตายตายห่าเลยใช้หนี้ตายห่าเลย
เอาแต่งสักแต่งสักช่วยกันอ้อช่วยกันสองคนเนาะค่ารักกันก็ต้องช่วยกันแหละช่วยกันคนละแสนสองแสนเอาแต่งสักค่ากินค่าอะไร ไม่เกินสามแสนเนาะคนละแสนกว่าเอา เออเก็บเขาก็ให้ตังค์เอวเก็บอยู่แล้วค่ามั่นค่าอะไรอะ คนเหนือไม่เขาไม่อันนี้หรอกคนเหนือใจดีตาย เดี๋ยวรอถามน้องมิ้นกันนะรอน้องมิ้น
ไม่แล้ว
มานะ นี่ไม่หรอก
อยาก
เอาเกิดเขาเอาเอาไก่อูจริงอ่ะไก่อูเอาไหมเอาถามจริงเอา
ดูก่อนต้องดูก่อนมันก็ต้องดูก่อน
เอาทอง เอาทองบาทหนึ่งก่อนเนาะ
ดูยังไงคือน้องมิ้นคือแบบไม่มีใครแล้วเออไก่อูเปิดโอกาสให้ไก่อูจีบ
เขาจะไม่ชอบเราก็ได้อาจจะมีคนที่ชอบอยู่แล้วก็ได้
อ๋อไม่เขาชอบ
วันจันทร์วันจันทร์วันจันทร์ก่อนเลยทองบาทหนึ่งไปให้มีเลย
ผมคืนแม่งเลยอู
ผู้หญิงเขาไม่บอกหรอกว่าชอบไม่ชอบใช่ไหม
ไม่มันเขาอาจจะมีคนใน
เขาดูที่การกระทำไก่อูค่าไก่อูจีบจริงอ่ะมันก็มีสิทธิ์แหละ
ในใจเขาอยู่แล้ว อาจจะมีคนในใจเขาอยู่แล้วไง
นี่
ไม่มีเขาไม่มีใคร
วางไว้ก่อนเลย
ใคร
รู้ไง
ง่ายแค่นี้ก็แพ้
วางวางไว้ก่อนเลยบาทหนึ่ง
ใครพี่โต้ไง
ไม่รู้
แค่นี้ก็แพ้ตั้งแต่นู้นแล้ว
พี่อะไรนะ โต้พี่โต้ทูพี
วีเอ็ม
ชื่ออะไรนะแฟนตรงนี้น่ะ
ต้ม
โต้งโต้งทูพีเหรอ สู้ไก่อูได้ไง
แต่อูอะไร
ไก่อู fucking hero ไม่ใช่
อวย
ก็ไว้หัวคู่
อวย
นี่โหเรื่องเกมสุดยอดอะดูอะปับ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 เขาให้ โอ้โคตรเจ๋งอะ
ไอเรื่องดึกๆแม่งรอเล่นเกม
เวลาว่างของตำรวจหนุ่มตชด นี่ทำหน้าจริงจังโอ้โห
แต่อูถ้าน้องมิ้นบอกว่าแต่อูพร้อมหนูพร้อมที่จะคบกับพี่แล้ว
เดี๋ยวน้องมิ้นบอกพร้อมที่ครบแล้วทำไง
ไม่มีใครบอกหรอก
เอา เขาไม่ได้บอกคือเขาก็ต้องแบบ ทำอะไรแบบเออให้คุณรู้ไงต้องมีเซนส์แหละกูต้องมีเซนส์แหละใช่ไหม
วันจันทร์เลยวันจันทร์เลยทองบาท
เออ
ห้าสิบตังค์ก่อนก็ได้ไหม
น้องมิ้นก็จะมาเลียไข่คน
เดี๋ยวใคร
สองสลึง
ชอบใจเยี่ยเลียไข่ ชอบไหมชอบให้น้องมิ้นเลียไข่ไหม
ไม่ชอบ
ทำไมอ่ะ ทำไมเอ้า
ไม่ชอบได้ไง
ทำไมไม่ชอบน้องมิ้นเลียไข่ผมถามจริงอ่ะ
กูต้องชอบแหละกูซาดิสอยู่อะ
อืม
<laughs>
อืมไข่อูแบบของขึ้นไงฮะ โอ้